ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่เราทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกนี้ และเราจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้ เรามีทีวีอยู่หนึ่งอันกับโถส้วมที่เป็นเพื่อนคู่ใจ เราจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้เร็วที่สุด โอเคลุยกันเลยดีกว่าไหมสตีฟ ได้เลยเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะหนีออกจากที่นี่ไปด้วยกันนะ เราจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้นานที่สุดเลยล่ะ แล้วก็เร็วที่สุดด้วย ได้เลยครับ นานแต่เร็วคือยังไงครับ เราอยู่มานานนะเราก็เลยสับสนนะได้เลยครับ ไปกันเลย กดพังท่อตรงนี้ครับ เราจะต้องออกจากที่นี่ได้เร็วที่สุด ข้างล่างเป็นหนามแหลมโหทูคุกแห่งนี้ดิ มันน่ากลัวจริงๆเลย มันโหดมากแล้วก็เหี้ยมสุดๆ เท่าที่เราเคยเจอมาเลยไง เราทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้แหละจะเป็นวันสู่อิสรภาพ ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันก็วันสู่อิสรภาพฉันเหมือนกันนะ เราต้องหยิบประแจตรงนี้มาก่อนนะ แล้วก็พังตรงนี้ ได้เลยครับ เต็มตัวเลย หล่นลงมาแล้วอุ้ย ตรงนี้นี่เป็นอะไรครับ คุณ Cappuccino Assassino โอ้ย จะไล่ตีเราแล้ว กดปุ่มตรงนี้ครับฉันกินแกไอเด็กน้อย ไม่มีใครหนีออกจากคุกนี้ได้ ฉันเฝ้าอยู่ที่นี่มานานนับ10 ปี 20 ปีแล้วล่ะ ไม่มีใครที่จะออกจากที่นี่ได้เด็ดขาด ไม่มีเลยสักคนเดียวเฮ้ยโหดจริงหรือว่าเราจะเป็นคนแรกเอ้ยชึบคนนี้คือใครครับอุ้ยมีถ้วยกาแฟด้วยอ่ะ อย่างแจ๋วใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยแกหนีออกจากที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด โอ้เราหนีได้อยู่แล้วทำไมจะหนีไม่ได้กระจอกมากหล่นลงไปซะกระจอกจริง ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเด็กน้อยฉันก็หนีเหมือนแกเลยแต่ฉันหล่นลงไปอีกรอบแล้วล่ะฉันชอบความท้าทายนะเด็กน้อย ได้เลยเราขอปรามไปแจมด้วยนะครับ มาดิครับคุณแอสซาซิโนคุณ Cappuccino Assassino ไม่เท่าไหร่นะครับ มาสิไอกระจอกเมื่อกี้แกหนีรอดฉันไปรอบนึงนะ รอบนี้แกจะไม่พลาด ฉันจะไม่พลาดอีกแล้วล่ะ ได้เลยครับ แต่ก็พลาดอีกรอบนะครับวู้ฮู้เราพอใจแล้วเรามาเข้าท่อตรงนี้ดีกว่า เพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่นั่นเองนี่คุณทาราเลโลทาราล่านั่นเอง โอเค เราออกจากที่นี่กันดีกว่า ชึบล่วงหล่นลงมาแล้ว เป็นห้องส้วมห้องน้ำนะเนี่ยไม่มีกระจกโอเค น่าจะอยู่ในระหว่างการซ่อมแซม เราเปิดห้องแรกมาก่อน ชึบห้องแรกเป็นห้องส้วมธรรมดา ห้องเราก็มีห้องส้วมเนี่ยโอ้ยห้องนี้กลิ่นตดใครอ่ะกลิ่นตดคนดูแน่เลยอ่ะใช่แล้วล่ะอาจจะเป็นกลิ่นตดคนดูนะเนี่ย คนดูที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe จะตดเหม็น ใช่ละครับ ระวังให้ดี ชึบขุดลงไปขุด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 หล่นลงมาแล้วโอ้โห แต่ข้างล่างก็เป็นลาวานะเนี่ยน่ากลัวจริง ๆ เลย มีโถส้วมอันนิดหน่อยด้วยนะเนี่ย แสดงว่าต้องมีเพื่อนคนใดคนหนึ่งอ่ะ ที่ขุดห้องขังอ่ะ แล้วก็โถส้วมหล่นลงมา ขุดโดยการผ่านชักโครกนะเด็กน้อย ใช่แล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยบรรเจิดมากในการสร้างสรรค์ ใช่แล้วล่ะ เป็นทางหนีทางเดียวที่จะทำให้มีชีวิตรอดได้นะเพื่อการมีชีวิตรอดเราก็ต้องอดทนนะ ได้เลย อะไรที่เราทำได้เราก็ต้องจัดการให้หมดทั้งสิ้น และลุยกันเลย let's go ได้เลยครับ ไปกันเลย หล่นลงมาว่ายน้ำกันหน่อยครับ ตัวจะได้เปียกๆเราไม่ได้อาบน้ำมา10 วันแล้ว นี่แหละ วันนี้วันที่ 11 นะครับ แล้ววันนี้จะเป็นวันอะไรหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหเป็นลูกกลมๆ วันนี้เป็นวันที่อิสรภาพของเราไงเด็กน้อย ใช่แล้วครับเต็มตัวเลยชืบแล้วก็ไปทางนี้ครับ ไปกันต่อครับ ลูกบอลลาวานะเนี่ย น่าจะเป็นก้อนหินบางอย่าง ระวังให้ดี ชึบหลบหลบเข้านี่ครับ เราไม่รีบอยู่แล้วนี่เราไปด้วยความใจเย็นตึบเลย แบบนี้กระโดดวู้ฮู้ขึ้นมาได้แล้ว นี่ ตัวนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวบอกนะว่าเจอคุณอะไรเนี่ยจระเข้สับปะรดโอ้โหยังโหดใส่แว่นซะด้วยไง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ไม่มีใครหนีออกจากที่นี่ได้ เพราะมีพวกฉันคอยดูแลอยู่นะ ไอ้กระจอก เฮ้ย โอ้โหแล้วโดนกินจนได้ โอ้โหเราว่าเราบังคับอย่างดีแล้วอะเราหลบอย่างดีแล้วอะแต่เรายังโดนกินอยู่เลยอะอย่างโหดเลยอะคุณจระเข้ตัวเนี้ย เฮ้ย คุณตัวอะไรครับ ใครที่รู้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเขาคือตัวอะไร เขาน่าจะมีความโหดเหี้ยมอยู่ในใจมากๆแน่เลย และไล่กินเราจนได้ เราไปก่อนนะครับคุณจระเข้น้อยวู้ฮู้ลาก่อนนะจ๊ะดูฮูไม่ได้กินพี่ง่ายๆหรอกไอ้น้อง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันหล่นลงไปแล้วล่ะได้เลยครับ เพื่อนไว้เจอกันครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ยนี่ skin คุณจระเข้ด้วยฟึบ ตอนนี้ให้เรากดปุ่มเพื่อจะดึงตัวเองขึ้นไปข้างบนได้เลยหมาเราถนัดอยู่แล้วครับ จังหวะนี้ชึบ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 ดึงขึ้นมาแล้วโอ้โหตรงนี้มี skin ต่างๆ ด้วยอย่างสวยเลยมีทุงทุงซาฮูลา แล้วก็คุณแก้วกาแฟนะครับ แล้วก็คุณนี่เลย แล้วก็คุณจระเข้โอ้โหโหดมาก ตัวนี้เป็นน้ำ Energy นะครับ กินแล้วเราจะวิ่งไวนั่นเอง พอเราวิ่งไวแล้วเราจะลุยแหลกแล้วนะ ไปกันเลย let's go ชึบโอ้โหข้างล่างเป็นลาวาอย่างน่ากลัว ร้อนระอุมาถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงครับ เพราะมันยาก มันยากนิดนึง ชุบมันเร็ว มันเร็ว มันเร็วครับ มันเร็ว โอ้โหมาแล้ววู้ฮู้มาไป โดด ได้อยู่ ชึบโอ้โหโอ้โหถึงแล้ววู้ฮู้เลยเป็นไงล่ะ เป็นสีเขียวๆเลยทาราเลโลทาราล่านั่นเอง ตรงนี้ โอเค เราขึ้นไปกันข้างบนกันดีกว่า ชึบ ตัวนี้เหมือนจะเป็นห้องเก็บของ เราต้องหยิบอะไรบางอย่างในห้องเก็บของหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ เราต้องหยิบบันไดนะเด็กน้อย ได้เลยครับ จัดไปครับบันไดนี้เพื่อสวงสวรรค์และอิสรภาพของเรานั่นเอง สุดยอดนี่ วางปุ๊บ แล้วก็เตรียมตัวพังตรงนี้ ขึ้นไปชึบนี่ไม่ยาก easy โถเอ้ย เราวางแผนมาแล้วเราถูกขังมา 9 ปี ปีนี้ปีที่ 10 แล้ว เราจะต้องรอดออกจากที่นี่ให้ได้เด็ดขาดเลย ยังไงก็ต้องรอดให้ได้ ชึบกระโดด ฮึบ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  ขึ้นไปข้างบน ชึ ปีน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 ชุบกระโดดโอ้โหข้างล่างเป็นหนามแหลมระวังให้ดี ยากจริงยากจริงใช่ไหมคุณเบคอนใช่แล้วล่ะฉันว่ามันไม่ยากเท่าที่ควรนะเด็กน้อยแกต้องตั้งใจและใจเย็น ได้เลยครับคุณเบคอนชึบลาก่อนนะครับตรงนี้เหมือนอุ้ยเป็นวาล์วให้เราปิดนะครับเป็นแก๊สพิษนั่นเองเราจะต้องไปปิดปุ่มตรงนี้1จุดแล้วก็ตรงข้างล่างอีก1จุดแล้วก็ตรงนู้นอีก1จุดนั่นเองโอเคไปกันเลยมาชึบกระโดดปิดปุ๊บ1จุดแล้วจุดที่2ชึบเรียบร้อยโอ้โหต้องเก่งนิดนึงนะเนี่ยทางมันยากลำบากนิดนึงนะเนี่ยตรงข้างล่างเหมือนจะเป็นที่ที่เราเคยผ่านมาแล้วไงชึบน่าจะเป็นอย่างนั้นนี่กดปุ่มชึบชึบใช่แล้วล่ะมันเป็นอย่างนั้นแล้วเด็กน้อยเราผ่านมาไกลแล้วล่ะใช่แล้วมีแหละทุกคนแหกคุกตามเรามาหมดเลยเพื่ออิสรภาพนั่นเองนั่นแหละถูกต้องแล้วเราจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้เตรียมตัวเลยชืบ ปีนขึ้นไปชืบกระโดดฮึบฮึบวิ่งทางตรงครับทางที่ดีคือทางตรงนั่นเองกระโดด เข้าท่อมาอย่างงดงามไปกันต่อชืบไปกันยาวๆครับเข้าท่ออุ๊บตรงนี้ล่วงมาแล้วตัวนี้เหมือนจะเป็นลมเป่าให้เรากระโดดข้ามโอเคข้างล่างจะเป็นเลเซอร์น่ากลัวอู้แต่ลมแรงมากๆเลยดูดิอย่างน่ากลัวเลยอะชึบอู้ อู้อู้อู้กระโดดกระโดดอือ อือสวยสวยสวยครับขึ้นไปข้างบนต่อ งดงามมากอย่างงดงามกระโดดอย่างงดงามวู้ฮู้ slow motion นะเด้อู้ชึบวู้ฮู้ ชึบนี่หล่นลงมาแล้วสุดเจ๋งโอเคชึบโอ้โหตรงนี้มี skin เต็มไปหมดเลยสวยงามมากๆตรงนี้เป็นคุณแก้วกาแฟนะเนี่ยโอ้โหเป็นผู้หญิงบัลเลอรีน่าคาปูชิน่าอุ้ยบัลเลอรีน่าคาปูชิน่าอุ้ยวิ่งด้วยใส่ส้นสูงด้วยเป็นไงล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยส้นสูงนี้แหละจะตีตูดแกหุยอย่างโหดอุ๊ยเข้ามาทางไหนได้ด้วยแต่โอ๊ยออกมาได้ด้วยอะอย่างโหดเลยอะคุณบัลเลอรีน่าบัลเลอรีน่าโอเคมาชึบ ชึบยิงยิงคาปูชิน่าเหรอคาปูชิน่าเหรอยิงรัวๆครับจังหวะนี้ชึบยิงอีกชึบจุกเราจุกเราหลบซ้ายหลบขวาครับไม่ไปทางนั้นนะครับพี่มาทางนี้นะครับน้องชึบถังขยะกวนใจเราอีกละยิงเลยบึ้มไปเลยเป็นไงล่ะเราโหดจริงบอกเจ้านายแกด้วยนะว่าอย่ามาแหย่มกับพี่นะกล้องตรงนี้เข้าใจไหม ใช่แล้วล่ะอย่ามาแหย่มกับพี่ไอ้น้องถ้าเก่งจริงก็เจอกันได้ทุกเวลา24ชั่วโมงได้เลยครับไม่มีวันหยุดนะครับได้หมดวู้ฮู้ถ้าสดจัดมาเลยครับจังหวะนี้เราล่วงลงมาตรงนี้แล้ว ชืบไปที่ฝ่ายอูด ปีนอย่างงดงามตรงนี้เขียนว่า exit เป็นทางออกนั่นเองโอเคทางออกที่ดีคือทางตรงนั่นเองแล้วก็มีขึ้นไปข้างบนอุ้ยหลบเลเซอร์โอเค เลเซอร์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเราหลบทางนี้ก่อนเลย1จุด1จุดครับอีก1จุดชึบวู้ฮู้ไม่ยากอะเด้ไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยเคยเจอที่โหดกว่านี้เคยเจอที่โหดกว่านี้นะครับนี่อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายละตัวหลบเอ้ยโอ้โหอันสุดท้ายเราเคยเจอที่โหดกว่านี้แล้วแต่เราพลาดอะดิไปกันเลย let's go มาเอาใหม่ครับโอ้โหเมื่อกี้เราว่าเรากะไว้อย่างเป๊ะแล้วนะเรายังโดนได้อะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันเล่นยากนะตรงนี้นะใช่แล้วครับมันต้องกะจังหวะดีๆมาโอ้มีกี่ชีวิตก็พอนะเนี่ยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยมีกี่ชีวิตก็พออยู่แล้วล่ะเพราะเราใช้ประมาณ2ชีวิตหรือ1ชีวิตเราก็ผ่านที่นี่มาได้แล้วเราเปรียบเสมือนแมวอะดิ9ชีวิตเลยเป็นไงสุดเจ๋งวู้ฮู้ข้างล่างเป็นหนามแหลมอุ๊ยเราต้องหยิบโลหะมาเพื่อที่จะเป็นสะพานให้เราข้ามไปนั่นเองโอเค ชึบเต็มตัวกดวางตรงนี้ สวยสวยครับ สวยครับอีกจุดหนึ่งเราต้องหาเหลี่ยมดีๆนี่เหลี่ยมนี้แหละนี่งดงามมากอะเด้ชึบอย่างนี้แหละอันสุดท้ายแล้วมา เตรียมตัวครับจะต้องเจอกับคุณ Cappuccino Assassino นั่นเองมาครับจังหวะนี้พี่ยิงรัวๆนะน้องนะไม่มีใครหนีออกจากที่นี่ได้ไอ้กระจอกแน่นอนครับแต่เป็นเราคนแรกอะดิที่จะหนีออกจากที่นี่เอาแขนไปหนึ่งข้างไอ้น้องกระจอกมากยิงปืนกลเหรอจ๊ะปืนกลเหรอจ๊ะโอ้ยอุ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 ้ยใจเย็นใจเย็นเจนะเจนะนัดสุดท้ายยิงพร้อมกันครับทุกคนเราจะต้องหนีออกจากที่นี่เพื่ออิสรภาพเตรียมตัวเลยยิงบึ้มอุ้ยเหลืออีกนัดหนึ่ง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 บึ้มเรียบร้อยเราชนะได้แล้วคุณคาปูชิโน่เรียบร้อย Cappuccino Assassino นั่นเองวันนี้แหละเป็นวันที่เราก้าวสู่อิสรภาพที่แท้จริงเรากำลังจะออกจากที่นี่แล้วด้วยความงดงามนั่นเองวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยเราถือบาซูก้าด้วยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว รอดแล้วจ้า